สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 take to travel นะครับ ตอนนี้เรามาต่อคลิปการเดินทางไปเขื่อนเลยครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเขื่อนนะครับ อยู่ระหว่างทางนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้คือตรงไหนนะครับ แต่รู้แน่ๆคือเขตอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงเขื่อนเลย ถ่ายวิวระหว่างทางให้ดูกันนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กด Subscribe ดูคลิป ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ไปเลยครับ ดูคลิปยาวๆไปเลยครับ ถนนก็โอเคนะครับ ดีดีมาก ไม่มีหลุมเลยครับ เล็ก ถนนเล็กแต่ว่า ถนนดีครับ สุดยอดเลยครับ จังหวัดพิษณุโลกนี่สุดยอดเลยครับ ถนนดีมาก ดูอยู่ข้างทางนะครับ ดูอยู่ข้างหน้าเป็นภูเขานะครับ บ่มีธุระโทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง อารมณ์ดีแท้ ถ่ายคลิปไปด้วยร้องเพลงไปด้วย เจ้านี่ คืออารมณ์ดีแท้ วิวข้างหน้าเรานี่สวยมากเลยนะครับ เห็นภูเขาเห็นทิวเขาไกลๆโน้นสำหรับท่านที่จะมาเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนี่ แนะนำให้ไปทางอำเภอวัดโบสถ์นะครับ จะเข้าง่ายกว่านะครับ ทางก็จะใกล้กว่านะครับ ถ้ามาจากพิษณุโลก ถ้าเข้าทางอำเภอวังทองทางวังนกแอ่นนี่ผมว่ามันไกลกว่านะ มันไกลกว่านะครับ ต้องไปทางอำเภอวัดโบสถ์นะ จะใกล้กว่า วัดโบสถ์แล้วก็เข้ามาทางอำเภอชาติการนะครับ แต่ถ้า อยากได้ บรรยากาศอยากได้เห็นวิวสวยๆระหว่างทาง ก็เส้นนี้ครับ เป็นเส้นที่ บรรยากาศดีมากครับ แต่บรรยากาศดีก็น่าจะเป็นช่วงนี้นะครับถ้าเป็นช่วงหน้าเมษาหน้ามีนาเมษานี่ก็ ใบไม้ก็จะแห้งไม่เขียวอย่างนี้นะครับ ในความคิดของผมนะ ผมไม่เคยมาหรอก นี่ครั้งแรก ตรงนั้นคือหน้าที่ แต่ตรงนี้ ก็คือหัวใจ ถูกความจำเป็นส่งไป ทั้งที่ใจอายอยู่ตรงนี้ ไกลกันจะมันโทรหา ส่งสายตาส่งเฟซส่งไลน์ เพื่อความบันเทิงนะครับ เราก็อย่าอยู่เฉยๆนะครับ ต้อง ทำให้เราครื้นเครงตลอดเวลา โลกจะได้สดใส โอ้ยตอนนี้หิวกาแฟมากมาก ทำยังไงเนาะจะได้กินกาแฟนี่มันจะเที่ยงแล้วนะเนี่ย ยังไม่ถึงเขื่อนเลย ยังไม่ได้เข้าเขตของอำเภอวัดโบสถ์เลยนะครับ จริงๆเขื่อนตั้งอยู่เขตอำเภอวัดโบสถ์นะครับ อยู่ที่ แถวตำบลคันทรง ตอนนี้เราอยู่เขต บ้านกลางอยู่นะครับอำเภอวังทองนะครับ โอ้วิวเขาสวยงามมากเลยครับวิวเขาข้างหน้านะ ดูสิครับ วิวหลักร้อนหลักล้าน สวยงามทีเดียวครับ ได้บรรยากาศดีมากเลย ขับรถไปด้วยดูวิวไปด้วย เดี๋ยวคลิปนี้คงจะยังไม่ถึงเขื่อนหรอกผมว่านะ มันยาวเกินไป เดี๋ยวคง ติดตามนะครับว่าคลิปนี้จะถึงไหน ถึงระหว่างทางหรือเปล่าไม่รู้นะ ถึงกลางหักกลางทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว ถนนดีมากเลยครับโอ้ชอบถนนมากเลยครับ ดูอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมขับรถกินเลนนะครับ มันอยู่ที่กล้องนะครับ สวยสวยสวยจริงๆ เป็นความโชคดีของ คนที่อยู่แถวนี้นะครับ ได้ บรรยากาศได้วิวได้ คนในเมืองจะไม่มีโอกาสได้เจอแบบนี้นะครับ บ้าน คนที่อยู่แถวนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ ได้อยู่แบบบรรยากาศ ถึงแม้จะไกลเมือง แต่ว่าการ เดินทางสะดวกมากเลยนะครับ ถนนก็ดี ถนนหนทางก็ดีครับ ทุกวันนี้มีรถส่วนตัวกันหมดเนาะ เดินทางก็สะดวกอยู่ ไม่จำเป็นต้องรถโดยสารละ ถนนดีขนาดนี้ขับรถไปเมืองแป๊บเดียว ขับยาวๆครับ ขับไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไร ขับไป 90 100 90 100 ปี100อยู่นี่แหละ ข้างทางเรานี่ก็เป็น ปลูกยางพาราต้นยางพารานะครับ ส่วนมาก เขาจะปลูกยางพารากันเยอะมากเลยครับ สวยครับ เป็นจุดไม่ใช่จุดชมวิวนะครับ แต่ผมจอดข้างทางให้ดู ฝั่งนู้นมาจากอำเภอวังทองนะครับ ถนนเขาดีนะ ถนนเขาดีมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กำลังใจสำหรับการทำคลิป ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ